สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำปลานิลนึ่งมะนาว นี่เครื่องของเราก็มีมะนาว มีขิง มีผัก มีหอมผักชี ปลาเป็นหลัก มีน้ำตาลทราย มีชูรส มีกระเทียม มีพริก น้ำปลา มะนาว เครื่องของเราครบละ เราก็มาเริ่มทำปลานึ่งมะนาวกันค่ะ จะหั่นขิงเอาไว้โรยเนื้อปลา ไม่ต้องเอาเยอะ เราไม่ได้ขิงอ่อนนะ เราได้ขิงแก่มาเนี่ย หั่นเป็นเส้นๆ สักนิดสักหน่อย ไม่ต้องเยอะ ขิงเราก็หั่นเท่านี้แหละพอ มันยาวไปตัดได้ เดี๋ยวเราเอาไปโรย มาหั่นกระเทียมเป็นแว่นๆ เท่านี้เราก็พอแล้วกระเทียม พริกที่เราจะทำน้ำราด ตามชอบนะคะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ เผ็ด พริกเราก็มีทั้งเขียวทั้งแดง สวยงาม พริกที่เราเตรียมเอาไว้ เราจะมาทำน้ำปลามะนาว เพื่อที่จะเอาไปราดตัวปลา ระหว่างที่เรารอปลาสุกเราก็ทำน้ำ ใส่มะนาวก่อน ปรุงรสชาติตามชอบเลยนะคะ นี่เราจะใส่ไปที่ 3 ช้อนเหมือนกันก่อน อันนี้ชูรส อันนี้น้ำตาลทราย ใครชอบหวานก็ใส่หวาน ละลายให้เข้ากัน ก็ใส่กระเทียม ใส่กระเทียม ใส่ขิง ขิงแล้วก็ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่แค่นี้ หรือชอบก็ใส่เยอะเลยอ่ะ เราชอบเราก็ใส่เยอะๆเลย แล้วก็ใส่ เราชอบเยอะ เราอยากได้น้ำเยอะๆ เราก็ใส่เยอะๆ น้ำปลาเพิ่มอีก 3 แค่นี้ ชิมรสชาติตามชอบเลยนะคะ ที่เราซอยไว้ยัดไปในพุงปลา ดับคาวปลา ช่วยให้มันไม่คาว ทุบขิงนะเดี๋ยวเราเอาไปใส่หม้อ น้ำ ดับคาว เราก็จะมาตั้งน้ำ เพื่อที่จะต้มปลา เราใช้ต้มนะต้มแทนนึ่ง สูตรของเราจะต้ม แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อย ใส่เกลือไม่ให้ปลามันคาว ปลาของเราสุกแล้ว เราก็ตักปลาขึ้นมาใส่จาน สวยงาม เทน้ำออกจากตะหลิวก่อนปึ๊บ แล้วเรา ปลามะนาวของเราเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทำทานง่ายๆชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวปรุงได้ค่ะ ตามชอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ